ก็กราบเรียนเชิญอาจารย์ ถวัลย์ ดัชนี ได้บรรยายพิเศษ และเปิดนิทรรศการศิลปะปูนปั้น
กำเมืองก่อนเนาะเพราะว่าอ่าเขาเป็นคนเมืองเกี่ยวกับเรื่องต่างเข้าเพราะนั่นก็สิ่งแรกที่เขาควรจะอ้วกอู้กำเมืองก่อน ก็รู้สึกยินดีปรีดา ใจนี่บินอย่างกับอันแหลวซานอยู่บนป่ายเมฆเนาะเพราะว่าที่เขาได้มาปะกันในวันนี้นะ คือไอ้เรื่องงานปูนปั้นอะไรอย่างทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เขาถึงบอกฮู้เขาถึงบอกฮู้เรื่องมาอย่างสักอย่างมีคนเปิดมาถามว่า คิงฮู้จักปูนกะคิงฮู้จักกับหมูปูนนั่นปูนนี่กะต้องขอบอกว่าบ่ฮู้จักบ่ฮู้จักไผ่สักคนอะบ่ฮู้จักปูนเนี่ยสักอย่างฮู้จักกับขมิ้นเพราะว่าขมิ้นเนี่ยมัน มันต้องข้ามกับปูนเนี่ยบ่ได้แต่ว่าการที่ฮู้จักเรื่องเอาปูนนี่มาแสดงที่นี่น่ะเพราะว่า ตลอดเวลาอย่างที่อัน ตลอดอธิการวันนี้ตอนนั้นที่มันยาวเอาว่าตลอดเวลาที่ว่าอันโนมเนี่ยเล่นไข่ครัวอยู่ที่ห้างเนี่ยก็ได้หันถามที่เปิ้ลเอาปูนปั้นนี่มาแสดง เมื่อเปิ้ลเอาปูนปั้นนี่มาแสดงแล้วก็ได้หันสูจิบัตรเปิ้ลเนี่ยมาเนี่ย ก็ได้รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของน้ำใจที่เปิ้ลเอามามอบให้แก่กัน โดยที่หันว่าบ่มีที่ไหนอันอื่นเลยที่ว่าบริษัทห้างร้านอย่างที่จะทนุบำรุงแสงเพลิงทางองอทางพุทธิปัญญาอย่างฮือแก่สลาอย่างทั้งหลายสลาทั้งหลายก็กระเสือกกระสนมาด้วยตัวเก่าทั้งนั้นอ่ะเช่นย่าปางแปลงผามเนี่ยมีคนมาถามเนาะ บางเตือก็หมู่อันรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวป้าทูตมาสี่สิบห้าคน มากันนี้เราถามว่านี่ได้งบประมาณ อ่ามาจากอัน รัฐบาลตัวไหนนี่วะนี่งบประมาณเลยว่ะเขาจะว่าบะหมี่เนอะก็อายเปิ้นเขาว่ามีมีน้อยเปิ้นถึงงบมาเหมือนกันนะแต่เป็นงบน้ำอ้อยเนาะงบน้ำอ้อยมาอันหนึ่งเนี่ย แล้วก็มีงบกุ้งอย่างเงี้ยเนาะเขามีงบแล้วมันจะกุ้ง lobster กุ้งอย่างเป็นกุ้งฝอยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะได้เหี่ยคนมาถามว่ามีงบก้อยอ่ะมีงบเสียงงบประมาณแต่เฮ้ยนะมันจะมีงบประมาณมีกับสตางค์ใครได้เนี่ยใครเนี่ยอย่างก็เอาสตางค์บุบเอาเพราะว่า เอาสักเอาหูบเนี่ยไปแอลไปมัดไปอุ่นหลุนไปแอลขายห้างขายนี่ไอ้สตางค์มาแต่ไหนก่อนไม่เนี่ย ก็นี่พอไปหันอาจารย์พนมเนี่ยก็ไปหันหมูน้องหมูนุ่งเนี่ยไปเนี่ยการนี้ขึ้นมาเนาะ เราไปหันหมูน้องหมูนุ่งเนี่ยอย่างอาจารย์นนทิวัฒน์เนี่ย โอ้อาจารย์นนทิวัฒน์นี่นะ การงานของเปิ้ลเนี่ยนอกจากเปิ้ลเป็นคณะบดีนี่นะ สี่ห้าสมัยซ้อนนี่หว่าพุทธก็เป็นที่ศิลปากรสองเตือพุทธก็เป็นมหาสถานเพื่ออาชีพของเปิ้ลเนี่ยเปิ้ลเป็นคณะบดีแล้วเปิ้ลเป็นคนปั้น โอ้โหโอ้โอ้ยเห็นเป็นผู้ตะหือพวกนี้เนาะ และอาชีพเราเปิ้ลเขียนลงไปนะอาชีพสร้างกุศลอีวะมันเป็นจะใดก็บอกโห้ยเนาะแอลไปแปลงกันยังโดยไม่รับเงินทองใดๆทั้งสิ้นอีวะพอไปตั้งใดนี่นะก็เปิ้ลก็บอกฮับเงินฮับทองก็เลยชื่นชมยินดีว่าอ๋อมันบ่ฮับเงินฮับคำแล้วมันจะอยู่ได้จะหือแล้วบัดเดียวเนี่ยหลังจากมาคบกับรุ่นปีรุ่นอ้ายเนี่ยมันก็ฮับเงินฮับคำมาพ่องแล้วอีวะได้ยินมันว่าอันก็ได้เงินมาพ่องบ่ให้บ่ดีเนี่ยสาวสามสิบล้านก็มาแปลงบริจิกจ๊อกอันอย่างเล่นได้พ่องเนี่ยเพราะว่ามันตัวหอยสลาสลาหลวงมาอีกอะ ว่าเดี๋ยวนี้ก็มาตกตุกได้ยากว่าเป็นศิลปินแห่งชาติตัวกัน แต่อาจารย์นนท์ที่ว่าจะเปิดมีสาขา เพราะว่าเปิ่นสาขาประติมากรรมไม่ว่ายังเฮานี่เราคนมาถามว่านี่เป็นศิลปินแห่งชาติสาขามันอย่างนี้นะ มีคนมาถามว่าโอ้ยบะหมี่เฮาบ่ใจมีสาขาเฮาเฮาเหมือนเหมือนกับเนื้อเค็มแม่เล็ก เปิ้นถึงบอกแล้วว่าขายที่บางลำพูเจ้าเดียวบ่มีสาขาอื่นใดทั้งนั้นอ่ะไม่ได้เฮาก็เป็นสลาแห่งชาติแบบบ่มีสาขา ไอ้ความบ่มีสาขาเนี่ยทำให้เฮาไปหันไปนี่กับไปป้าขนมเนี่ย ปีเล่าปีเล่าเป็นเวลาเก้าปีก็บ่มีไผมาช่วยอย่างมันสักเตือ ก็หันว่าปูนเนี่ยปูนที่พี่ไอโพลีนอย่างพวกนี้เนาะจะต้องเอ่ยชื่อคือเปิ่น แล้วก็มีลูกหาบละอ่อนตัวกันคนหนึ่งจะมาเนี่ยมันก็เล่นขายครัวตัวที่ไอโพลีนอย่างเนี้ยมาเนาะเป็นเวลาจัดเมินแล้ว ก็เมื่อเปิ่นยากมาจะอีนะเขาก็รู้สึกว่า ถึงเวลาแล้วที่เมื่อเปิ่นเอาหัวใจฮื้อน่ะ แล้วมันจะได้อย่างตอบแทนเหรอถ้าหัวใจฮื้อมันก็ได้หัวใจนะมันเครื่องตอบแทน ก็ยินดีตึงปีน้องสิบสาวเจ้าบ้านร้อยกันที่มาแล้วนี่ไอ้ขั้นจะมาบอกว่าสวัสดีคุณหมอก็เปิ่นก็มีคุณหมอจัดนักคุณหมอเนี่ยคุณหมอจะสวัสดีท่านผู้อำนวยการเก่าใหม่สวัสดีครูบาอาจารย์ ทุกคนเนี่ยเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นฝูงด้วยความยินดีเป็นที่ยิ่งถ้าแถมอย่างหนึ่งอีกว่าคนก็มาบอกว่าเนี่ยไอ้หวานนี่นะเนี่ยอย่างในทางลบสลวดอีกว่าคือทางลบนี่หมายความว่า เฮาแปลงอัน เขาแกะสลักนี่เนาะแกะสลักนี่คือมันควักไส้มันออกมาเป็นห้องว่าทำงานศิลปะทางลบเพราะเอาไส้มันออก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องทำงานศิลปะทางบวกคือปั้นปั้นเนี่ยพอกบริมาตรบริมาตรมันเข้าไปหมายความว่านั่นเป็นการทำงานทางบวก ก็เลยรู้สึกว่าเออเหมือนกูทำทางลบมาแล้วกูจะทำทางบวกทีนี้คือมันคบกันทั้งหมดเลยทำทางลบแล้วก็ทำทางบวก บัดเดี๋ยวนี้ก็เลยไปเจอ อันอาจารย์ลิหาร มาแสดงที่มันปั้นหลวงพ่อคูณมันจะได้มีบวกลบแล้วก็คูณแล้วก็หารพร้อมกันหมดเลยจะได้มีใครมาว่าท่านั่นท่านี่เพราะนั่นต่อไปเนี่ยเป็นงานแสดงของอาจารย์วิหารโอภาสคือ ปั้นหลวงพ่อคูณอีกอะเพราะนั่นทุกอย่างจะครบกันหมดเลยก็จะได้บอกคือพี่น้องสิบสาวชาวบ้านมาแถม ว่าแถมยังที่ที่สมควรที่น่าจะบอกในวันนี้นะ ไอ้เรื่องเออเนี่ยเรื่องปูนปั้นกับเรื่องก็พอเถอะแต่แกล้งพอให้หน่อย ไหนๆบอกเอามาไว้ละ จะบอกพอเนอะก็บอกให้ดีเนาะแต่แกล้งพอให้หน่อย แต่ที่สำคัญนี่นะพอแล้วแล้วอีนะพอเปิดบรรยายแล้วเนี่ย อีตลาดฮะ เขาได้เตรียมอาหารที่เน็ตกว่าที่สุดของเชียงรายเนี่ยซิบเจ้ามาตั้งไว้ข้างแล้ว เช่นเป็นต้นว่างัวหันนี่เนาะ งัวหันเนี่ยมีหมดละซ้ายหันก็มีขวาหันก็มี กับหลังหันก็มี งัวหันหมูหันอะยังหันก็มีหันหมดอยู่พุทธลาหัน แล้วก็มีขนมเส้นน้ำเงี้ยวที่ขายมาเนี่ยไอ้ร้อยกว่าปีก็ยังขายอยู่ตามพุทธล่างหันไอ้เนาะ แล้วก็ตำส้ม ที่เพชรกินเพชรจาดนี่ไปเพชรแถวจาดหน้าพวกนี้ก็มีอันอย่างที่ล้ำที่ปั่นอวดนี่นะ อยู่ตารางหันหมดละอย่างไรเพราะนั่นนี่ก็หลังจากที่แซงว่ามาพอหันพอนี่เห็นน้อยก็ลงไปกินข้าวแรงจอยกันเนี่ยอันนี้ม่วนแต่ว่าถ้าสมพงษ์จะว่าบัดดีบัดล้ำจะได้นะคือมาสุกสับที่อ้ายโดยตรงเลยเนอะ มาถ้าไปเล่าขวัญไถว่าโอ้ยนั่นบัดดังมันนี่บัดดีอย่างนี้นะบอกคืออายเตอะเพราะว่าถ้าอย่างถ้าจี้ขำเขี้ยวเนี่ยบอกคือหมอเขี้ยวมาอยู่นี่ล่ะคนจะจกเอาจี้ขำเขี้ยวนะออกคืออีกอะ ก็เนี่ยแล้วก็หมู่สิบพี่น้องสิบสาวชาวบ้านนะเปิดมากันทั้งหมดอ่ะจากห้องกับมาจากแม่สายแม่จันมาจากกรุงเทพมาจากที่ไหนที่ไหนก็มาค้อนกันอยู่นี่หมดอ่ะอันนี้ยังดีนะอาจารย์อาจารย์นครเปิ่นบ่มาเนาะ ถ้าอาจารย์นครเปิ่นมานะเปิ่นจะต้องบอกว่า อันนี้ไอ้วันเหยฝนตกขี้หมูไหล คนจันไหลมาปักกัน นี่มันดีเพราะว่าเปิดไปเล่นไข่ครัวอย่างที่ไหนบอกคู่ไอ้เนาะแต่ว่าเนี่ยก็ไอ้หมูเนี่ยก็หมูครูหมูเนี่ยเนาะไปหามันที่ฮั่นว่าไอ้บอกแล้วนะ ระวังคือดีเนยนะสู่เขาจะต้องโดนด่าเพราะว่าเขาก็แปลงหน้าน้อยตาน้อยเนาะไปนั่งเป็นแถวอาจารย์ละครก็ออกมาเอาด่าด่าด่าไอ้หมูนี่ก็ฮะฮะ ด่าด่าด่า ฮะฮะฮะสามชั่วโมงอีกมาหน้าเหลือแต่สองนิ้วผมไปมาแล้วครับผมโดนด่ามาแล้วครับนี่ว่า